จะมาเล่าประสบการณ์ที่ไปสนามแข่งรถเจ้าเงาะเป็นปีแรก เคยูเอ็ม นัดกันเลยวันนี้ว่าจะต้องไปช่วงประมาณ 4 โมงครึ่งไปปุ๊บไปถึงที่งานประมาณ 5 โมงครึ่งอ่ะพี่ โอ้โห งานเขาจัดใหญ่จัดเต็มมากดูสิ รถลอยฟ้าเอาดู โอ้โห แล้วคนเยอะมาก พอไปถึงงานปุ๊บ สิ่งที่ เคยูเอ็ม ทำปุ๊บก็คือกินข้าวก่อน ข้าวจะหมดแล้วพี่ต้องรีบกินก่อน กินข้าวเสร็จปุ๊บขึ้นมาดูวิวตรงนี้หน่อย โอ้โห
ดู
เขาเบิ้ลเครื่องดิท่ออย่างลั่นไม่มีใครยอมกันเลยนะ มันจะมีอยู่แมตช์หนึ่งที่เขาแบบบีบแข่งกันนะพี่ โอ้โอ้ my god ไมเกรนเจ๊จะขึ้นเลย แก่แล้วอะเนาะ กินข้าวเสร็จปุ๊บก็ไปเดินพบปะประชาชนเลย โอ้โห เดินมาตั้งแต่ซุ้มนี้ นี่เป็นหัวลากยุโรปนะโอ้สวยมากพี่ รถบ้านนี้เขาแต่งหรูแต่งพรีเมียมเลยอะดูดิ โอ้โห เจ๊ชอบมาก แล้วดูหัวลากหน้ายาวนี่ดิ โอ้โหยังหล่อเดินข้ามถนนมาเจอแก๊งนี้หน่อย โอ้โห มีแต่คันหล่อๆนี่ เดินฝ่ามาตรงนี้ โอ้โห เจอ FC จ้า คำแรกที่ทักเจ๊คือบักปอนมาไหมเจ๊ แต่ปีหน้าเจ๊จะเอามาให้ได้เลยนะบักปอนเนี่ยอุ้ยคนถามทั้งงานเดินไปไหนก็ถาม ก็แจกไปเลยจ้ะแจกไปเลยจุกๆ โอ้โห ดูรู้จักเจ๊ทั้งบ้านแล้วดิ แล้วเจ๊ก็เดินล้อไปตรงรถแท็กซี่แก๊งนี้อุ้ยหล่อมากแต่ละคันดูดิ ไปไปไปถึงคราวที่เจ๊จะต้องไปหน้าห้านซะหน่อยไอ้เดี๋ยวดูน้องๆเขาเต้นดิ เจ๊ก็จัดเลยให้ติปเลยเป็นไง ที่โดนเจ๊ที่สุดก็คือดีเจ เปิดเพลงโดนเส้นเจมากเลย ยุค 90 สุดๆ วิไทเปอร์
รถบรรทุกเคต้อง เคยูเอ็ม ใช่
เจ๊ให้ติปไปละ200อุ้ยโดนใจเจ๊มาก ขนาดยังไม่ถึงสนามแข่งนะเจ๊ก็โดนไปหลายบาทแล้วนะ ถ้าไปถึงสนามแข่งจะโดนเยอะแค่ไหนเนี่ยรอดู EP 2จ้ะ